เรายังมีชีวิตอยู่ตัว ว่าได้ถามข่าว
เจ้าจะมันเฮ็ดบาปเฮ็ดเว้นเพิ่นให้เนาะ
ว้ายตะกี้ก็มาหาตีลุยมาหานี่แล้วผู้สาว แม่ห้างแม่ใหม่ทั้ง มหาชนะชัยนี่แล้ว
โอ้หากินน้ำผู้เฒ่าอีหลีอ่ะ
อืม
เอามันหยังมีเบ้าแล้วก็เก่า
บกองได้มูลมันยองข่อย
เอา
มืออื่นนี่หมอลำแล้วนี่ฝนใหญ่ทื่นลงมาแท้ๆกันเป็นลักษณะนี่
แม่นมันมันขึ้นหรือสุดประสาทกับหมอ
คนมันบ่หลายดอกมาที่แรกก็จะเกายุกไปได้เอานิ้วโป้ยิงมัน
โอ้ก็ยักเก่าคักหลาย
พิมพร ยอกอยู่เล่นร้องใจเจ้าเบิ่งซื้อดอกนี่กันบ่
โอ้ยจกดากเราก็เมาให้เฮาดมเนาะพวกนี้ล่ะ อยู่กับเมียเป็นจังซี่บ่ให้ถามกันนะ
ไม่ต้องไปดมของเขา ยอกเจ้า